สวัสดีครับท่านผู้ติดตามทางเพจ Right CG และ YouTube ของ Right CG นะครับในวันนี้ผมจะพาท่านมารู้จักวิธีการสร้างชิ้นงานสไตล์น้องแนวน่ารักน่ารักนะครับงานประมาณนี้เป็นงานที่เหมาะในการทำตอนแรก คนที่เรียนในคอร์ส Intro to 3D ของ Right CG ไปแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะลองสร้าง character แนวนี้ได้นะถึงแม้ว่าในตัวคลาสของผมเนี่ยมันจะไม่ได้มีสอนท่านกับตัวอย่างเนี้ยแบบเต็มๆเนี่ยแต่ว่าหลักการพื้นฐานที่เราจะใช้ในการสร้าง character ตัวนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับขั้นตอนส่วนแรกที่สำคัญคือการสร้างโมเดล วิธีการในการปั้นโมเดลเนี่ยเราใช้โปรแกรม มายาในการทำใช้รูปทรงพื้นฐานนะครับอย่างเช่นวงกลมหรือว่าสี่เหลี่ยมนะครับมา blocking นะครับขึ้น shape ลักษณะภาพรวม โดยเทคนิคสำคัญในขั้นตอนนี้จะเป็นการปั้นเพียงด้านเดียว แล้วเราก็จะทำการลบโมเดลครึ่งหนึ่งออก เราใช้วิธีการ duplicate ไปเป็น instance เราดัด vertex ด้านที่ 1 อีกด้านหนึ่งก็จะดัดตามด้วยให้อัตโนมัตินะครับ ในโปรแกรม Substance Painter เนี่ย นอกจากที่มันจะทำ Material ในแนวที่มีความสมจริงได้แล้ว มันยังสามารถประยุกต์ใช้ในการทำเป็นแนวที่เป็นการ์ตูนได้ด้วย อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้เนี่ย เราเริ่มจากการลงสีลงไปเป็น solid color ก่อนคือเป็น layer เดียวนะฮะ จากนั้นเนี่ยเรามีการใช้งาน fill layer อีกหนึ่ง layer ใส่ลงไปแล้วเรา paint mask นะครับเพื่อที่จะตัดให้สีที่ซ้อนอยู่เนี่ยโผล่มาเฉพาะในบริเวณที่เราต้องการ นอกจากนั้นเวลาที่เราต้องการที่ให้สี 2 สีเนี่ยมีลักษณะของการไล่ gradient ในตัวโปรแกรม Substance Painter เนี่ยมันไม่ได้มีเป็น ramp ให้เราเหมือนใน Photoshop แต่ว่ามันจะมี filter blur ให้เรา filter blur ก็เปรียบเสมือน effect blur นั่นเองนะครับ เราสามารถเอาตัว filter blur ตรงนี้ไปใส่ให้กับ layer ที่อยู่ด้านบน ถ้าตรงไหนเราต้องการให้มีความนูนขึ้นมา เราสามารถที่จะไปปรับค่า height ได้นะครับ เพราะว่า Substance Painter เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการทำ Material Paint ดังนั้นมันไม่ได้ทำได้แค่สี เราจะเห็นทั้งในเรื่องของความสูงนะครับ เราจะเห็นในเรื่องของความเงาหรือความด้านหรือความเป็น metallic เนี่ยไปพร้อมๆกัน ช่วยให้เราตกแต่งงานของเราเนี่ยได้อย่างสะดวกนะครับ หลังจากที่ผมพอที่จะ block shape block ภาพรวมของ texture ได้แล้วเนี่ยเราก็พอที่จะได้เป็นโมเดลน้อง หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปปั้นตัวตามมานะครับ ก่อนอื่นผมบอกก่อนว่าตัวดีไซน์นะครับที่ผมได้ไปเอามาทำเนี่ยไม่ใช่ดีไซน์ที่ผมได้ออกแบบเอง ผมไปเข้าในเว็บที่เป็นเว็บขายโมเดลนะฮะแล้วก็เห็นภาพตัว character ตัวนี้น่ารักดี เลยอยากที่จะลองเอามาทำเล่นดูนะครับท่านจะเห็นว่าวิธีการในการทำโมเดลนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหรือหัวเนี่ยมันจะอยู่บนหลักการเดียวกันคือ เราจะเริ่มจากโมเดลที่ low มากๆเส้นน้อยๆนะครับให้มีเฉพาะที่ควรจะมีนะครับเราจะค่อยๆ ดัดรูปทรงมันไปทีละน้อย ดัด vertex นะครับแล้วก็เทคนิคสำคัญคือการทำครึ่งเดียวนะครับอีกครึ่งหนึ่งเราจะ duplicate แบบ instant นะครับเราจะค่อยๆจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเส้นนะครับค่อยๆหมุนแล้วก็ดูในหลายๆด้าน ค่อยๆ จัดเส้นนะครับ ค่อยๆ ดัดให้รูปทรงของโมเดลเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับตัว reference เราจะไล่จากตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปถึงหางนะครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนของการทำโมเดลแล้ว เราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการทำ UV นะครับ การทำ UV ของตัว character ในโปรแกรม Maya เนี่ยมันมี workflow ที่ง่ายอยู่ก็คือให้เราทำการ cut ก่อน จากนั้นเราจะ unfold ได้นะครับ เทคนิคที่สำคัญคือเราจะต้อง cut ให้ถูกที่นะครับ ซึ่งสิ่งพวกนี้นักเรียนของ Right CG เนี่ยจะรู้ดีนะครับว่าเทคนิคการทำ UV เนี่ย เราจะมีหลักการในการ cut ตรงไหนนะครับ หลังจากผ่านขั้นตอนของการทำ UV เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำเอาชิ้นที่เป็นตัวเนี่ยไปเข้า Substance Painter นะครับ ไปค่อยๆ paint เก็บสีอีกทีหนึ่งนะครับ การทำงานที่เรามีการ paint หัวและตัวแยกกันบางครั้ง ด้วยเหตุใดก็แล้วแต่มันทำให้เราต้องไปแยกไฟล์มันอย่างเช่นตอนนี้จริงๆแล้วไฟล์เนี่ยมันควรจะรวมกันแต่ไฟล์ของผมเนี่ยมันมาอยู่แยกกันเพราะว่าผมดันไปทำโมเดลเนี่ยแยกกันมีหัวแล้วก็มีตัวทำตามกันมานะครับแต่ว่าในตัว Substance Painter เนี่ยมันก็ยังมี workflow ที่มันรองรับการทำงานที่เป็นลักษณะทำคนละไฟล์แบบนี้เช่นกันเพราะว่าตัวบัตรใน Substance Painter ถ้าเราต้องการที่จะเลือกสีเดียวกันเนี่ยเรายังสามารถที่จะไปเปิดภาพของหัวที่เราทำเสร็จแล้วเราสามารถที่จะใช้บัตรที่เรามีใน Substance Painter ในการดูดสีได้นะครับดังนั้น workflow พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ไม่ว่าเราจะเจอปัญหายังไงก็แล้วแต่ในการทำงาน Substance Painter ก็มีความยืดหยุ่นแล้วก็ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นได้นะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เราเอาทุกอย่างเข้ามาใน Maya เราเริ่มทำการ Link Texture นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Color Map Roughness Map Metallic Map แล้วก็ Normal Map ในกรณีที่เรามีนะครับอย่างของผมเนี่ยตัว Map ที่ผมให้ความสำคัญเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวคือ Color Map แล้วก็จะมี Normal Map นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมไม่รอช้าครับต้องการที่จะเห็นน้องๆเนี่ยมีปริมาณเยอะๆมันจะได้ดูน่ารักนะครับผมก็จะใช้เทคนิค Mesh ในการ distribute ให้มันมีปริมาณที่เยอะขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปสู่การจัดแต่งสภาพ environment ผมก็จะใช้เป็นเทคนิค Mesh ครับในการสร้างดวงดาวขึ้นมารอบๆแล้วก็ต้องการดวงดาวที่เป็นลักษณะแหลมๆด้วยนะครับผมก็แน่นอนครับผมใช้ Mesh แน่นอนเพราะ Mesh เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆนะครับในขั้นตอนการจัดแสงนะครับเราใช้พื้นฐานของการจัดแสงนะครับเราอาจจะใช้ไฟ 1 ดวงที่เป็นไฟหลักหรือว่าเราอาจจะเติมไฟเติมหรือไฟที่เป็น rim light ลงไปนะครับโดยในการ render ที่เราได้มีการทำอยู่ในตอนนี้เราใช้เป็น GPU render GPU ในวันนี้มันกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปเยอะมากๆมันอนุญาตให้เราเนี่ยทำงานอยู่บนคอมแค่เครื่องเราเครื่องเดียวเนี่ยแต่เราสามารถที่จะ render size ระดับ 4K ได้นะครับในวันนี้มันทำได้แล้วมันดีมากๆนะครับและในขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทดสอบการทำ Look Development เนี่ยผมก็จะลอง render character ภายใต้แสงและภายใต้โมเดลที่เราทำขึ้นมาเป็น prop นะครับเป็นดวงดาวง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านชอบคลิปนี้นะครับท่านสามารถที่จะติดตามได้ที่ Channel ของเรานะครับไม่ว่าจะใน YouTube หรือว่าทางเพจของ Right CG นะครับในวันนี้ผมอาจารย์พรจาก Right CG ขอขอบคุณท่านสำหรับการรับชมแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับสวัสดีครับ